เอเวอร์ตันผลงานกลับมาร้อนแรงอีกครั้งหลังบุกอัดเลสเตอร์ สองศูนย์ เก็บเพิ่มเป็น ยี่สิบสาม คะแนนแซงเชลซีขึ้นรั้งอันดับ ห้า ส่วนเจ้าถิ่นชวดขึ้นจ่าฝูงหยุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ แต้มหล่นมารั้งอันดับ สี่ ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคืนวันพุธที่ผ่านมาณสนามคิงพาวเวอร์สเตเดียม สองนาทีแรกเลสเตอร์ทักทายก่อนจากบอลทางฝั่งซ้ายของฮาร์เวย์บาร์น แหวกขึ้นมาแทงเข้าเขตโทษให้กับเจมี่วาร์ดี้แปะขึ้นถึงยูริเตลมองอัดด้วยซ้ายเฉี่ยวเสาแรกหลุดออกหลังไปนิดเดียว นาทีที่ สิบห้า เจ้าถิ่นมาเสียใบเหลืองเร็วน้องบลิตเมนดี้ไปเสียบผิดเหลี่ยม ต้องรับผิดชอบตามด้วยไปดึงตัดเกมอลันล่วงลงไปลีเมลสันไม่มีทางเลือกควักแจกทันที ห้านาทีถัดมาเอเวอร์ตันทะยานออกนำจากความสุดยอดของริชาร์ลิซอนลากตัดเข้าในหนีเจมส์จัสตินก่อนได้ช่องซัดด้วยขวาบอลตกพื้นติดปลายมือแคสเปอร์ชไมเคิลแต่ก็ยังดีพอที่จะซุกก้นตะข่าย นาทีที่ ยี่สิบสาม เลสเตอร์แลกหมัดเจมส์จัสตินแก้ตัวพาบอลลุยเข้ามาในเขตโทษก่อนตักเข้ามาเข้าหัวเจมี่วาร์ดี้ขึ้นโขกคนเดียวแต่ไปตรงตัวโรบินโอเซนตะปบเอาไว้ได้ ก่อนหมดครึ่งแรก สิบห้า นาทีเอเวอร์ตันลุยขึ้นมาจากจังหวะสวนกลับริชาร์ลิซอนแทงบอลออกทางขวาให้กับอเล็กซ์อิโวบี้ตักบอลเข้าเขตโทษไปถึงโดมินิกคันเวิร์ตเลวิลยิงโดนไม่เต็มสุดท้ายไปเข้ามือแคสเปอร์ชไมเคิล นาทีที่ สี่สิบ ทั้งสองทีมเปิดแลกกันสนุกเอเวอร์ตันได้ลุ้นก่อนจากลูกโขกของโดมินิกคันเวิร์ตเลวิลก่อนจังหวะต่อเนื่องเจงกิสซุนเดย์ลองอัดด้วยซ้ายแต่ก็ยังไม่มีสกอร์ หมดครึ่งแรกเลสเตอร์ตามเอเวอร์ตันศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ครึ่งหลังนาทีที่ หกสิบ รูปเกมเป็นไปอย่างอึดอัดเลสเตอร์เป็นฝ่ายครองบอลบุกเข้าใส่แต่ยังเข้าพื้นที่อันตรายไม่ได้มีโอกาสยิงประตูครั้งเดียวแต่ยังไม่ตรงกรอบ ห้านาทีถัดมาจากบอลทางซ้ายของฮาวิบานแหวกเข้าในบอลมาถึงเจมส์แมดดิสันด้วยซัดหน้าหัวกะโหลกแต่เหินข้ามคานออกไปไม่ได้ลุ้น นาทีที่ เจ็ดสิบสอง เอเวอร์ตันมาได้ประตูเพิ่มจากลูกเตะมุมของกิลฟี่ซิกเกอร์สันปั่นบอลไปเข้าหัวไมเคิลคีนโขกไปติดเซฟเด้งมาเข้าหาโดมินิกคันเวิร์ตเลวิลซ้ำอีกทีติดปลายมือแคปเปอร์ชไมเคิลปัดไปชนคานแต่ไม่พ้นเมสันโฮเกตทิ่มเข้าไปไม่เหลือ ท้ายเกมเจ้าถิ่นมาพลาดได้ลูกจุดโทษจากจังหวะที่อาเคียวโกเมสไปเข้าช้าใส่ข้อเท้าของออยูเซ่เปเรสร่วงลงไป ลีเมลสันขอดู วี อาร์ ก่อนตัดสินใจเปลี่ยนคำตัดสิน นาทีที่ แปดสิบแปด เจมี่วาร์ดี้โขกลูกเตะมุมเปลี่ยนทางมาเสาไกลให้กับอายูเซ่เปเรสสอดเข้ามาแปซุกก้นตะข่ายแต่ก็ยังล้ำหน้า จบเกมเลสเตอร์พ่ายให้กับเอเวอร์ตันศูนย์ประตูต่อสอง เอเวอร์ตันคว้าชัยชนะสองนัดติดเก็บเพิ่มเป็น ยี่สิบสาม คะแนนแซงเชลซีขึ้นรั้งอันดับ ห้า ส่วนเลสเตอร์ชวดขึ้นจ่าฝูงหล่นมาอยู่อันดับ สี่ เบรนด์ ร็อดเจอร์เทรนเนอร์ของเลสเตอร์ซิตี้ไม่พอใจกับผลงานลูกทีมอย่างมากหลังจากปราชัยในเกมล่าสุด เลสเตอร์เปิดบ้านพ่ายกับเอเวอร์ตันศูนย์ประตูต่อสองในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อวันพุธที่ผ่านมาทำให้ทีมแพ้ในลีกห้านัดเข้าไปแล้วแต่ยังรั้งที่สี่ของตารางจากการลงสนามไปสิบสามเกม ผมไม่พอใจผมผิดหวังกับประตูแรกประตูแรกเป็นประตูที่สำคัญและเราน่าจะทำได้ดีกว่านี้ เราเข้าไปถึงพื้นที่ที่ดีแต่เราขาดคุณภาพในการจัดการกับพวกเขา และมีโอกาสดีในบางจังหวะผมไม่คิดว่าเราใส่เต็มที่มากนักในเกม ลูกตั้งเตะน่าผิดหวังแต่เราโชคไม่ดีที่บอลไปเข้าทางเมสันโฮเกต มันต้องดีกว่านี้เราต้องมีคุณภาพในบ้านมากกว่านี้นักเตะใส่เต็มที่ในเกมเราเลือกทีมที่ดุดันแต่เราต้องการความสร้างสรรค์และสร้างโอกาสนักเตะอีกหลายคนกำลังกลับมาซึ่งหวังว่าจะช่วยเราได้แต่ชัดเจนว่าเราจะต้องดีกว่านี้ คาร์โล อันเชลอตติกุนซือเอเวอร์ตันปลื้มลูกทีมที่ยังเล่นได้แกร่งเช่นเดิมหลังบุกมาสอยเลสเตอร์ สองศูนย์ พร้อมชูสตาร์ตัวรุกทำงานหนักมากในเกมนี้ คาร์โล อันเชลอตติผู้จัดการทีมเอเวอร์ตันกล่าวชื่นชมลูกทีมว่ายังคงเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมทั้งเกมรุกและเกมรับล่าสุดบุกไปเอาชนะเลสเตอร์ สองศูนย์ ในศึกพรีเมียร์ลีก เกมที่แล้วเอเวอร์ตันโชว์ฟอร์มแกร่งด้วยการเปิดบ้านเชือดเชลซี หนึ่งศูนย์ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาและนัดนี้ก็เล่นได้อย่างสุดยอดอีกครั้งในการดวลกับเลสเตอร์ พวกเขาได้ประตูจากริชาร์ลิซอนนาทีที่ ยี่สิบเอ็ด และเมสันโฮเกตนาที เจ็ดสิบสอง ซึ่งชัยชนะนัดนี้ทำให้เอเวอร์ตันรั้งอันดับ ห้า ในตารางพรีเมียร์ลีกโดยมี ยี่สิบสาม แต้มจากการแข่งขัน สิบสาม นัด เราทำได้ดีเหมือนเกมที่เจอกับเชลซีแข็งแกร่งในเกมรับและเมื่อมีโอกาสทำประตูเราก็ทำได้ หลังจากนั้นเราก็ control เกมได้ดี วันนี้เราประสานงานกันดีมากและถือเป็นผลการแข่งขันที่สำคัญมากสำหรับเรา เกมนี้โดมินิก คันเวิร์ตเลวิลและกิฟฟี่ซิกเซนทำงานหนักมากแบ็กโฟช่วยกันได้ดี นัดนี้เราไม่ดันฟูลแบ็กขึ้นเกมรุกมากเพราะมันยากสำหรับเราที่จะรักษาความสมดุล โจนาธาน มอร์แกนผู้ฝึกสอนเลสเตอร์ซิตี้ทีมหญิงพอใจลูกทีมหลังคว้าชัยชนะเหนือชาลตันแอตเลติก สองศูนย์ ในเกม เอฟ เอ Women's Championship เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบสาม ที่ผ่านมา เลสเตอร์สาวได้ประตูในเกมล่าสุดจากนาตาชาฟินและเรมี่อาเลนเป็นจ่าฝูงของตารางมีหนึ่งแต้มเหนือเดอแรมหลังคว้าชัยชนะสี่นัดติดต่อกันและจะเก็บคลีนชีทได้สามเกมติดต่อกันอีกด้วย เราทำงานหนักเพื่อสามแต้มในวันนี้และผมคิดว่าเราคู่ควรกับสิ่งนั้น ผมคิดว่าชาลตันยิงตรงกรอบได้หลายลูกแต่เรารู้ว่าเราจะทำให้พวกเขาเล่นลำบากด้วยการฉกฉวยโอกาสเมื่อพวกเขาเสียบอลและตัดเกมพวกเขาซะ ชาลตันเป็นทีมที่มีวินัยในการเล่นและมีพละกำลังสูงแต่ก่อนที่พวกเขาจะเหลือผู้เล่นน้อยกว่า พวกเขาก็เริ่มล้าจากวิธีการเล่นของพวกเขา ผมพอใจที่ลูกทีมคว้าสามแต้มได้และมองต่อไปถึงเกมที่จะพบกับแบล็กเบิร์นโรเวอร์แล้วในสัปดาห์หน้า สรุปตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษล่าสุดหลังจบศึกเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมาจ่าฝูงเปลี่ยนมือเรียบร้อย หงแดงลิเวอร์พูลแซงขึ้นนำจ่าฝูงเรียบร้อยหลังเปิดแอนฟิลด์เอาชนะไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปสองประตูต่อหนึ่ง ในคู่บิ๊กแมตช์เมื่อคืนที่ผ่านมาเก็บเพิ่มเป็นยี่สิบแปดคะแนนส่วนสเปอร์มียี่สิบห้าคะแนนเท่าเดิมหล่นมารั้งอันดับสอง ตามด้วยอันดับสามเซาท์แฮมป์ตันที่เสมอกับปืนใหญ่อาร์เซนอลไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งมีเพิ่มเป็นยี่สิบสี่คะแนนเท่ากับอันดับที่สี่เลสเตอร์ซิตี้ที่พลาดท่าพ่ายกับเอเวอร์ตันคาคิงพาวเวอร์สเตเดียมศูนย์ประตูต่อสองแต่ประตูได้เสียของเซาท์แฮมป์ตันดีกว่าทำให้รั้งอยู่ในอันดับสาม สรุปอันดับตารางคะแนนอันดับหนึ่งลิเวอร์พูลสองท็อตแนมฮอตสเปอร์สามเซาท์แฮมป์ตันสี่เลสเตอร์ซิตี้ห้าเอเวอร์ตันหกเชลซีเจ็ดเวสต์แฮมแปดแมนซิตี้เก้าแมนยูไนเต็ดสิบวูฟแฮมป์ตันสิบเอ็ดแอสตันวิลล่าสิบสองคริสตัลพาเลซสิบสามลีดยูไนเต็ดสิบสี่นิวคาสเซิลสิบห้าอาร์เซนอลสิบหกไบรตันสิบเจ็ดฟูแล่มสิบแปดเบิร์นลีย์สิบเก้าเวสต์บรอมวิชอัลเบียนและยี่สิบเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด พรีเมียร์ลีกอังกฤษปีนี้ถือว่าเป็นปีที่เปิดกว้างในการไล่ล่าแชมป์ลีกจริงๆ ตอนนี้ผ่านไปแล้ว สิบเอ็ดถึงสิบสาม นัด คะแนนก็ไล่กันอันดับ หนึ่งถึงสิบ ห่างกันเพียง เจ็ด คะแนนเท่านั้น นอกจากนั้นในซีซั่นนี้ทีมเต็งแชมป์ก็ยังโชว์ฟอร์มกันได้ไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่ ล่าสุดเชลซีที่ก่อนหน้านี้ถูกยกให้เป็นตัวเต็งในการไล่ล่าแชมป์ก็เริ่มออกอาการเป๋ ล่าสุดบุกไปพ่ายวูฟแฮมป์ตันหนึ่งประตูต่อสองถือเป็นการแพ้สองนัดติด หลังจากก่อนหน้านี้แพ้กับเอเวอร์ตันมาหมาดๆถือเป็นการบ้านครั้งใหญ่ของแลมพาร์ดกุนซือชาวผู้ดีที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขจุดอ่อนของทีมให้ได้ไวที่สุด เพราะถ้าปล่อยไว้แบบนี้โอกาสลุ้นแชมป์ก็ไม่ต้องไปพูดถึง นอกจากเชลซีที่ฟอร์มตกแล้ว อีกทีมที่ไม่น่าเชื่อว่าจะอยู่แถวๆกลางตาราง ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมตลอด สองสาม ปีที่ผ่านมา นั่นก็คือเรือใบสีฟ้าของแมนซิตี้ เป๊ป กวาร์ดิโอล่ากำลังมีปัญหาสุดๆ โดยเฉพาะจังหวะจบสกอร์ที่ฝืดสนิท ผ่านไป สิบสอง นัด ยิงไป สิบแปด ประตูเท่านั้น ทั้งๆที่แต่ละเกมเรือใบสีฟ้าจะสร้างโอกาสได้มากมายแต่สุดท้ายจังหวะจบสกอร์ไม่เอาอ่าว ทั้งเคเบลเคซุส ลาฮีมสเตอร์ลิง หรือยาร์มาเรส แม้กระทั่งเควินเดอบรอย มาในซีซั่นนี้ลั่นสกอร์กันไม่ออกกันเลยทีเดียว ล่าสุดลงเล่นในบ้าน แต่ก็ทำได้แค่เสมอกับเวสต์บรอมวิชทีมรองบ๊วยไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง โดยแมนซิตี้มีโอกาสยิงถึง ยี่สิบหก ครั้ง เปลี่ยนเป็นประตูได้ลูกเดียวเท่านั้น นี่คือปัญหาใหญ่ของแมนซิตี้ที่ตอนนี้ต้องปรับแก้โดยด่วน หากต้องการมีลุ้นแชมป์ในฤดูกาลนี้ เพราะหากยังปืนฝืดแบบนี้ก็ต้องลุ้นกันเหนื่อยหน่อย แต่ที่เหนื่อยใจแน่ๆก็คือแฟนบอลทีมต่างๆในลอนดอน ที่กลับเข้าไปชมเกมเชียร์ทีมรักได้ตั้งแต่วันที่ สาม ธันวาคมที่ผ่านมา ล่าสุดรัฐบาลอังกฤษประกาศให้ลอนดอนกลายเป็นพื้นที่ความเสี่ยงระดับ สาม หรือพื้นที่ที่มียอดติดเชื้อสูง จากการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ส่งผลให้ หก ทีมในพรีเมียร์ลีกไม่ว่าจะเป็น อาร์เซนอล เชลซี พาเลซ ฟูแล่ม สเปอร์ และเวสต์แฮม ต้องกลับมาอยู่ในสถานการณ์เดิม ห้ามแฟนบอลเข้าสนาม หลังจากก่อนหน้านี้บรรดาทีมจากกรุงลอนดอนสามารถให้แฟนบอลเข้าชมได้แต่ไม่เกิน สองพัน คน ซึ่งเรียกความคึกคักให้กับสนามต่างๆทั่วกรุงลอนดอนได้พอสมควรหลังจากเตะแบบเงียบเหงามานาน ตอนนี้เหลือเพียงแค่สี่สโมสรเท่านั้นคือ ลิเวอร์พูล เอเวอร์ตัน ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน และเซาท์แฮมป์ตันที่สามารถเข้าชมได้ ส่วนผลการตรวจโควิด สิบเก้า ของพรีเมียร์ลีกล่าสุดพบบุคลากรในลีกติดเชื้อเพิ่มอีก หก ราย หลังจากที่มีการตรวจคัดกรองบรรดานักเตะและสตาฟล่าสุดจำนวน หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเก้า คน ดูแล้วสถานการณ์โควิด สิบเก้า จะยังไม่มีท่าทีที่เบาลง โอกาสสูงที่อนาคตจะไม่ให้แฟนบอลเข้าชมเกมในสนาม แต่อย่างไรก็ตาม ขออย่ารุนแรงถึงขั้นหยุดแข่งเลย